ครับวันนี้เราก็ จะมาเที่ยวภูกุ้มข้าวใช่ไหมคุณ เอ๊ตอนนี้เราก็ถึงภูกุ้มข้าวแล้ว ใช่ไหม ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเค
เต้นเป็นไรอะ
อย่าไปใกล้หมานะ
เมารถ โอ้
จะอ้วก
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
หมอก็มาเมา
ไม่มีใครเมาหรอก วันนี้เราอยู่ที่
อะไรนะ
ภูกุ้มข้าว
ภูกุ้มข้าว
เดี๋ยวจะอ่านประวัต
กุ้มหรือกุ้ม
ิพอสังเขปให้ฟังภูกุ้มข้าวก็ เป็น สืบเนื่องจากราษฎรหมู่บ้าน
คุณมานี่
ภูเขาทองฝันเห็นว่าเป็นเมืองเก่าแก่ภูกุ้มข้าว
มานี่มานี่มานี่ อะไรนี่ ดู
เขาฝันเห็นว่า
นี่สุดหล่อเนาะ
เป็นเมืองเก่าเมืองเก่าเมืองโบราณแถวนี้เขาก็เลยเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็มีจิตศรัทธาที่จะสร้างพญานาค
สุดหล่อเนาะ
ให้เป็นที่สักการะบูชาของประชาชนแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ โดยการสร้างพญานาคก็มีความสูงประมาณ20 เมตร ความยาว120 เมตร ครับผมก็ ชื่อองค์ปู่พญานาคก็เป็นปู่วิรูปักโขนาคราชไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าต้องขอโทษด้วย หายเมาหรือยังเนี่ย
ยังจะอ้วก
โอ้
เตียงตัน
อะไรอ่ะมันคือตัวอะไรขุน
ช้าง
คือตัวอะไร
ไปไหม ไปไหม ไป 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 ไปต่อ ไปต่อโอ้ยหัวลูก ไปมันก็สามรอบไป ไปมาเร็ว เร็ว ระวังระวัง ระวังหัว พอแล้ว
มีจระเข้มาดูจระเข้กัน
ไป
อยู่ตรงนี้ก่อน
อันนี้ตัวอะไรครับอันนี้ตัวอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร ที่กระปอม ไหนอ่ะ ไหนจระเข้ อันนี้ปะ
Wow.
นะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ใช่วัดไหมอยู่วัดกุมข้าว
ภูกุ้มข้าว
ภูกุ้มข้าว
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไป
ทางนี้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  จะมาดูนี่ครับจุดเด่นที่นี่ก็คือเป็นพระยานาค ตัวเคยมาปะ
ไม่เคย
มาครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
รู้สึกไงบ้างมาครั้งแรก
รู้สึก ดี เย็นสบายไม่ร้อน
ใช่ร้อนก็คงแย่แล้วแหละฝนจะตกเลยนะ
เที่ยว เช็คอิน วัด เช็คอินวัดภูกุ้มข้าว
คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ วันน้องตีให้ครบ3 ครั้งเปล่า
ตามข้างเหรอ อันนี้เลยปะ
ไป
มันก็ต้องรูปก่อน
เป็นไงบ้าง
สนุกดี แต่ว่าฝนเริ่มค่ำแล้วฝนลงเม็ดแล้ว
ห่างจากตัวเมืองประมาณเท่าไหร่นะ60 โล 60-70 กิโล
60 กิโลมันไกลอยู่เลยแต่ว่าที่เรามามัน
มันอยู่อำเภอโพชัยอ่ะโพชัยมันยังอยู่เขตร้อยเอ็ดอยู่แต่ว่ามันก็ติดกาฬสินธุ์
แต่ที่เรามามันก็ไกลนะไกลมากด้วย
ใช่
60 กิโลได้เหรอ
ได้60 กิโลได้ครับ
เราไปเขียนอันนี้กันนะ
โอเค
นี่ตรงไหนท่าไหนไหม ตัวเล็กๆนี่
ไม่ใช่
เอา อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ฟอสซิลนะ ไม่เห็นเลย
อันไหนอ่ะ
ตรงนี้
อ๋อนี่ก็อันที่มันหล่นนะอันขาวๆป่ะ
โอ้ยทำไมมันเล็กจัง
แดงๆ อันนี้
เจอแล้ว ไม่ใช่ แต่ว่าทำไมเขาทำกระจกไว้ ฟอสซิลหมายถึงอะไร
หมายถึงว่าฟอสซิลหมายถึงว่ามันเป็นพวกหอยหรือว่าพวกกระดูกสัตว์ที่มัน
คืออะไร ฟอสซิลหอยสองฝาน้ำจืดหลายชนิด
ถูก ดินมันกดทับ
จำนวนมากสมบูรณ์สวยที่สุดในประเทศ
เรื่อยๆ
อะไรอ่ะ
แล้วสรุปว่าครูจินตลาเจอไหมครับ
หาหอยไม่เจอฟอสซิลหอยอยู่ตรงไหนไม่รู้
โอ้แต่นี่ไงหอยนี่ มีน้ำด้วย
หอยใหญ่ ลูกเหรอ
พี่ยิ้มมาดูไอ้นี่ดิ
ฟอสซิลหอย
พี่ยิ้มมาดูไอ้นี่เขาบอกว่ามัน มีฟอสซิลหอยด้วย อะไรไปขโมยอะไรมา
ฟอสซิลหอย ไม่ได้ขโมยของหนู
อะไร
อะไรอ่ะ
ตุ๊กตาอะไรไม่รู้ เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นฟอสซิลหอย เนี่ยถ้าหนูมองตรงนี้ไม่เห็นนี่ฟอสซิลหอยนี่ ฟอสซิลหอย ฟอสซิลหอยเนี่ยจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องมาหาดูว่าไอ้ที่มันนี่ไงนี่ใช่ป่ะใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะ เนี่ยอันนี้ ไม่รู้ว่ากล้องจะซูมเห็นป่ะวะ ไม่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่
มันน่าจะมีบอกนะว่ามันเป็นยังไงอะไรอ่ะ
เหยียบเท้าตัวเอง
เอาเหรอ
น่าหลวงปู่เรียก
แล้วขนม
หลวงปู่เรียกไปเอาขนมเร็ว นะถอดรองเท้าก่อนลูก อ่ะนั่งถอดรองเท้านั่งถอดรองเท้าที่หนูเคยถอดอะทำยังไง
ผู้อื่นมาบ่มีโจทย์
ไอ้ถอดอีกข้างหนึ่งลูก
ฟังให้
ถอดน้องถอดเป็นอยู่
เก่ง
ทุกวันนี้ถอดรองเท้าไปแล้ว
ไปกราบก่อนกราบก่อนลูกกราบก่อนกราบ
ขอบคุณครับ กราบก่อนสาธุ เอาคุณนี่หลวงปู่ให้หลวงปู่ให้อีก
หลวงปู่แถมให้ นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งโอ้
<laughs>
จ้าเขาเรียกกี่ข้างนั่งกี่ลูกกี่ข้างนั่ง ก็ต้องนั่งให้นอนเลยนะ
โอ้หลานหน่อย
โอ้ยธรรมดาเขาเห็นละ
ครับ
หลานหน่อยมากเราอยากมาก
ลูกมือบอดี
มาเรียน
ครับ
ลูกแนวให้แล้วทำนั่นแหละ
หลวงปู่ครับอยู่นี่เฮ็ดมาจะโดนแล้วบ่ครับ
ก็เห็นมาเรื่อยๆนั่นหลายปีแล้วแต่เพิ่งนั่ง2-3 ปีนี่แหละ
อ๋อครับผม
ดังนั้นทางที่เล่นกับพญานาค
อืมครับ
มันประกอบกันหลายอย่าง
ครับ
สั่งไว้เนาะ มาหวัดวัน มันก็ยังมาตั้งแต่มันก็ยังเป็นตัวล่างมาอยู่
ก็เห็นไปกันนะพ่อได้เห็นพ่อได้ไอ้คนเที่ยว
ครับ
ของราชการก็เห็นอะไรที่ผมเป็นของคอย
ครับผม
นำมาประทานนโมพุทธกันแค่นั้นพุทธังกันแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นลูกไฟลูกมันยังลูกไฟยังมีกังลูกไฟสังฆังตุโกสังฆตุสังโฆสังโฆสังฆโกสังโฆสังฆนังสัพพะลาภังตุเมรกันตุตุรกันตุสาธุ
สาธุ
สาธุไปสาธุไป
สาธุ ก่อน
สาธุยัง
นะ สวยมากสวยมาก
อันนี้คือหลวงปู่ให้นะครับ
หลวงปู่ให้
หลวงปู่ให้
เก็บใส่กระเป๋าหนูนี่
เก็บไว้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 อันนี้เก็บไว้ลูก
เอาด้วย
เก็บไว้เป็นเงินโอเค
มาดูเลขเว้ยเลขอะไรวะ เดี๋ยวกูจะไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ลงตรงไหน ตัวลงนี่หรือเปล่า
อ้อมไปตรงนี้ก็ได้ ฮันแน่ ตื่นหรือยังนี่
ยัง
ยังไม่มา
ด้านนี้ปู่กับย่ามาเลยแล้วก็จะปู่กับย่า
หน้ามาครั้งแรกบ่ครับ
แม่นมาจะมา
บ่
หน้าบ่ขึ้นมาเลยเนี่ย
บ่หน้ารู้สึกจั่งใดนะ ตอนนี้รู้สึกจั่งใดแบบว่า เย็นสบายเนาะ
เย็นแล้วเพราะว่ามันบ่มีแดด
อ๋อ
คันแดดก็สิร้อน
อ๋อ
อันนี้ก็รู้สึกชิลๆเย็นสบายดี
เป็นอะไรคุณเป็นอะไร
ขาวเสร็จแล้วก็หัวเปียกมาหรอก
เราไปทางไหนยิ้มเราลงมานี่เหรอ
ฉันเขียนไว้เปิด
อ๋อนี่เราลงไปนี่ก็ได้ไปอ๋อ
เดี๋ยวน้องหน่อย เดี๋ยวน้องได้เย็น
โอ้กำลังเข้ามา
คนท้องจะแม่นเลย
เอาไปแก้วเอาไปฝาก เอาไปแก้วแล้ว
แล้ว เคลียร์ว่าไว้ดอก
แล้วล็อกแก้วหลังจ้ะ ไปไหว้พระกันไหม
พระทั้งเทิงเหลียวเฮาท่านไปไหว้อยู่พุ่นน่ะองค์พระพุทธรูปทั้งเทิงน่ะ
เย็บ
โขน
เย็บแย้มไป เรียกน้องเร็วค่อยลงไปตรง
ยิ้มแย้ม
เดี๋ยวล่ะ
รู้สึกยังไงครับบ้างครับป้านาง ป้านางมาครั้งแรกเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนน่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ กระเป๋าเป็นเหตุด้วย โทรศัพท์ไปซื้อแบบ ของเขาจะเอานั่นแหละ
มีกี่เครื่อง
นี่ไปแล้วเด้ มาวัด เอาเลย
แม่มาครั้งแรกเลยป่ะครับ
มา3 รอบแล้วค่ะ
อ๋อมา3 รอบแล้ว
อันนี้มารอบที่2
ปู่มารอบที่2แค่นี้เลย มันรีบไปไหนอ่ะอ๋อ นี่เอาไปทำอะไรไหว้พระข้างบนเหรอ
ไหว้พระข้างบน
โอเคไปเดินนำเลยครับ
รอน้าก่อน
เดินนำ
รอน้าก่อน
โอ้ย จะล้มจะเบียดดิ
ใครเนี่ย
เขาถอยไปเมื่อกี้ เอามันล้มนะไอ้คุณล้มไอ้คุณล้ม
ไม่เขาทำเฉยๆ
ถ่ายเลยถ่ายเลยแลกไปไหนวะ
ของพ่อล่ะ
แลกไปถ่ายรูปกับลูกนั่น
เอามาให้พ่อด้วยนะ
นอนอย่างละนอนตะกันเดี๋ยวผมขึ้นไป บอกขี้เยอะ
<laughs>
เดี๋ยวผมขึ้นไปนอนอย่างละ
ขุนลูกใครขุน คือมึน ไปเชิญครับ ไปไหว้ก่อนสิเข้าไปจุดธูปจุดเทียนครับ
ถ่ายทุกรายละเอียดเลย
มันติดไหมลูก
กับยิ้ม
มาอยู่กับพิมมา
ยิ้ม
นี่ไงมีดอกไม้ไหว้พระด้วยนะ
มาด้วย
มานั่งไหว้อยู่ตรงนี้
ทำไม
ก็พระอยู่ตรงนี้
คาถาอะไร
นะโมตัสสะก่อนลูกนะโมตัสสะ
หมวตัวอะไรนี่คุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะก่อน
สวดมนต์หรือร้องเพลงกันเนี่ย เฮ้ยเหมือนแม่กับลูกมาด้วยกันเลยวะ ชุดมันหลายๆสีด้วยกัน
ย่ามาดูแล้วย่ามาดูก่อน
ไม่ได้ลูกชาย
เดี๋ยวย่าขึ้นมา
เขาไหว้ผู้ชาย อะระหังสัมมา
วัดไหนนี่อรหังสมาขึ้นอย่างเงี้ย นะโมอย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องขึ้นนะโม
แล้ว
เคยกราบหรือยัง
กลับแล้ว
กราบใส่หมอนไหม
เอา
โอ้
ได้กราบใส่หมอน
อย่าพึ่งนะวันทีเอาไปบ้านเหรออย่าไปเตะ กราบใส่หมอนแล้วนี่ อันนี้คือกราบใส่หมอนในกราบใหม่นี่กราบให้ลุงดูนี่ ในกราบยังไงกราบใหม่สิกราบใหม่ก่อน โอ้
วางเหมือนเขาที่วางสวยๆ ให้ดอกไม้หายใจ
อย่าเหยียบอีขุน
มาจับให้ย่าดูก่อนย่ายังไม่ได้เห็นเลย
เชี่ยมึนชิบหายเลยว่ะ
เอาไปสวดมนต์ให้ย่าดูก่อนไปเร็วจับดอกไม้แล้วไปสวดมนต์ก่อน
มันจะตกขุน
โอ้ มาไปสวดมนต์ซะก่อนเนี่ย ไปสวดมนต์ให้ย่าดูก่อน ไปจับไปสวดมนต์ให้ย่าดู
โอ้หุ่นว่าชิบหาย ระวังครับ ระวังนะครับขุนหลบหลบขุนเดินดีๆลูก
หนูในล้มเลยนะ แบบตะเกียงขึ้นตรงนี้ชอบมากเลย
ใช่ครับ เจง วันนี้มาเที่ยวเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
รู้สึกยังไงบ้างได้ทำบุญ
รู้สึกดีได้ทำบุญอิ่มบุญ
อ๋อ
แล้วก็สดชื่นเย็นสบายฝนตกปรอยๆ ตรงนี้ก็สวยลมวอยๆใช่เดี๋ยวมันก็มาหาเรา
อ๋อ อ๋อเอ้ยตรงนู้นฝนตกอะนะ เนี่ยตรงนี้เรา
นู่นนู่น
เฮ้ยตกแล้วตกแล้วครับตกแล้วตอนนี้ฝนตกแล้ว
ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
คลิปหน้าเราจะไปไหนกัน
ยังไม่รู้เลย
รอติดตามชมอุ้ยฝนมาแล้วครับทุกคนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเหมือนกำลังจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะในอนาคต ใช่
เพราะว่าฝนจะตกแล้ว
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณทุกท่าน
ริมเขาบอกว่าคนท้องอ่ะจับเสี่ยงโชคอะแม่น ริมจับไข่ให้หน่อย
ยาวสมัครมาฟังแล้ว
คนท้องแม่นนะ
เออ
แม่
จับให้หน่อย
ไปจับกับมัน
จับให้หน่อย
เออเนี่ย
เรารอ
ถึงมั้ยนะ
รักกันนานๆ
ดีนะทำมาสำหรับเด็กอยู่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้วะได้วะ
โอเค ริมสนุกไปเลยทีนี้ หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคเนี่ยตัวไม่ตบไปเนี่ย ตบเนี่ยตบปลั๊กไฟที่หนึ่ง
สี่
สี่โอเค
คนละตัวเลย
บ๊ายบาย คนใส่หัวไม่ชอบเลยเลขนี้ไม่ชอบเลย